โอเคครับ วันนี้จะมาสอนการคีย์คัดกรอง หนึ่งคนห้าครั้งห้าขั้นตอน ก่อนอื่น ค้นหาชื่อคนคัดกรอง จากนั้นใส่น้ำหนัก ส่วนสูง ความดัน อุณหภูมิ เพารอบหัว รอบเอว อันนี้เขาสูบ หนึ่งถึงสิบ มวน อันนี้เขาก็ดื่ม ชิปคอมเพน คัดกรอง สุขภาพ ปีหกหก การแพ้ยา คณิษฐา ไดแอกจะเป็น แซด หนึ่งศูนย์แปด ตรวจคัดกรอง แซด หนึ่งสามสาม เซนเซอร์ แซด หนึ่งสามหก อันนี้เขา สามสิบห้า ปีขึ้นไปต้องปรับเปลี่ยน จากนั้นมาเป็นไดแอกให้คำแนะนำ เจ็ดหนึ่งสาม แซด เจ็ดหนึ่งสี่ แซด เจ็ดหนึ่งหก แซด เจ็ดหนึ่งหก อันนี้สูบ หนึ่งถึงสิบ มวน ไดแอก เอฟ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง อันนี้สูบ สูบบุหรี่นะครับ ไทสี อันนี้การดื่ม เขาดื่ม เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง แอลกอฮอล์ ไดแอก ที่ผมใส่ประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัว พี พี อันนี้ สูบ หนึ่ง บี ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งถึงสิบมวน ก็ สุรา อันนี้สูบประจำ หนึ่ง บี หก ศูนย์ สี่ สูบประจำนะครับ คะแนนสูง ศูนย์ ศูนย์ สอง จะเป็นดื่มน้อย ศูนย์ สาม จะเป็นดื่มปานกลาง ศูนย์ สี่ จะเป็นดื่มประจำเสี่ยงสูง แล้วก็มีให้คำแนะนำ หนึ่ง บี หก หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ให้คำแนะนำเสี่ยงสูง แต่ยังไม่ถึงรีเฟอร์ ประมาณนี้ครับ พี พี Special แล้วก็มาคัดกรองซึมเศร้า อืม อันนี้ คัดกรอง เราคัดกรองปกติก็บอกว่าไม่ โอเคครับ เสร็จสิ้นกระบวนการการคัดกรองปีงบประมาณ หกหก หนึ่งคนห้าขั้นตอนห้าครั้ง บุหรี่สุรา เบาหวานความดัน แล้วก็ซึมเศร้า เสร็จสิ้นประมาณนี้ครับ